สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับผมปอกับจ่ากวงพี่น้องครับออมน้องงัวมาแล้วพี่น้องครับเบิ่ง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  โอ้ยจ่ากวงเลือกแต่มองบักไข่สามันมาเลยแหละพี่น้องมาสดสดแซ่บๆกับจ่ากวงพี่น้องครับ บักไข่สาไม้ปี เด้พี่น้องเอ้ย อืม อืม เบิ่ง อื้อหือ คักกว่าพี่น้อง อืม จอบเอาแล้วพี่น้องจะได้ อันนี้ปลสพี่น้องครับ <laughs> ปลาร้าสับ ปลส เปื่อยหลายก็บ่ได้ยำเนาะ เอาทรงเครื่องเปื่อยเครื่องบ่เปื่อย โอ้ ตอนใหญ่ เบิ่งเอาโลด <laughs> ใหญ่แท้เนาะ <laughs> หมาน้อยจ่ากวางกัดกันดีดีพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้อง เอาพี่น้องครับแซ่บคักแซ่บแน่กับอ่อมน้องงัวนี่แหละพี่น้องปีหนึงแหละครับพี่น้องจังสิได้กินเมนูแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้โชคดีโชคหมานนะครับ กับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเพิ่นสิได้ผลผลิตแบบนี้ก็ต้องรอปีหนึงก่อนนะครับพี่น้องฝากพี่น้องคือเก่านะครับแซ่บๆกับทุกๆเมนูนะครับที่จ่ากวาง เอามาฝากพี่น้องนะครับได้รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ